สบายดีพี่น้องมาเดินกินข้าวนำกันกับติ๊กมื้อนี้ มามา กินข้าว ตำแจ่วหน่อไม้ส้มพี่น้อง เขียดขอโทษนำเด้อผู้ใดบ่กินเขียด <laughs> ติ๊กทอดเขียดเด้อ แล้วก็มีเขียดแห้งเนาะอันเอื้อยเพิ่นฝากมาให้แล้วก็ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม แล้วก็ ผัดเผ็ดปลากระเบนเนาะ ผัดเผ็ดปลากระเบนนะผักของเฮาก็มี มีอ่ะ อันนี้ใบบัวบกแล้วก็ ผักแพรว ภาษาไทยบ่ฮู้ฮ้องผักอีหยังภาษาลาวฮ้องผักแพรวเนาะ ก็สลัดแล้วก็ก้านกำผักอันนี้เนี่ย สะระแหน่ แล้วก็เอ่อ ผัก ผักชีแล้วก็ นั่นแหละผักชีสะระแหน่แล้วก็ แตงนะคะทุกคน แล้วก็มีสตอนิดหนึ่งมาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกัน แซ่บๆอยากกินโดนแล้ว ข้าวเบิดข้าวเหนียวเบิดหาก็สั่งข้าวเหนียวมาใหม่ อืม แบบ บ่มีใบขิงหรือตำใส่ขิง เอาขิงไปคั่ว หาก็ไปหาหมอมาพี่น้อง กลับมาจากหาหมอหิวข้าว เลยมาทำ ตำแจ่วหน่อไม้ส้มกิน แล้วก็ ไปหาหมอมา ก็เลยเดินไปตลาด ไปดูผัก พอดีได้ใบบัวบกเนาะ ได้สะระแหน่ มีแต่ผักที่ติ๊กชอบกินทั้งนั้นเลย ผักแพรวอย่างเงี้ย สะระแหน่ อร่อย มาเด้อพี่น้อง ตำแจ่วหน่อไม้สดหน่อไม้ดองที่ติ๊กทำเองนั่นแหละ อืมหอม หอมขิงมากเลย ได้สาระแหน่ผักแพรวใบบัวบก ผักชีแล้วก็ สลัด สลัดก็อ่อนๆ มีเม็ดสตอด้วย อันนี้ผัดปลากระเบนตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น อร่อย เอามือหยวมเลย เพราะว่าแฟนที่เขาไม่ได้กินกับติ๊กเนาะ ติ๊กกินคนเดียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ มานั่งกินอยู่หน้าบ้านนะวันนี้ มาจ้าทุกคน มาเด้อพี่ๆน้องๆ กินข้าวนำกัน ผักแพรวหอม ถ้ามีใบขิงเอาใบขิงค่ะ ยิ่งอร่อย อืมผักเนี่ย เขียดทอด เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ สั่งมาจากเมืองไทย ใบบัวบก เพิ่งรู้เพิ่งเห็นวันนี้นะว่ามีใบบัวบกมาขายอ่ะที่ ไปที่ร้านอินเดียเนาะที่ไปร้านอินเดียใบบัวบกผักแพรวอย่างเงี้ย ผักแพรวน่ะเห็นบ่อยอยู่ แต่วันนี้ผักไทยเยอะนะ เหมือนยอดอ่า ยอด ยอดดอกแคนั่นไหมยอดผักแคก็มี นั่งกินอยู่หน้าบ้านก็สิมีเสียงรถเนี่ย ขาเขียดสตอจึงจะผ่าเอา เพราะว่ากลัวมันมีหนอนนะ ข้างใน เนี่ยหนอนมัน จะมีหนอน ไม่เห็นตัวเขาเลยหรอก เห็นแต่รอยเขากิน มาแข้งผักเผ็ดอันเนี่ย ใบบัวบก ซื้อมากำนึง อันนี้ เอามาแค่นิดเดียวนะ ที่เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันเยอะเกิน กำมาเริ่ม สาระแหน่ก็สวยๆ ที่ปลูกสาระแหน่บ่ขึ้น กับผักแพรว แซ่บพี่น้อง อาหารบ้านเรา เมื่อวานนี้ต้มน้ำใหม่กิน เท้าออกจากหม้อหมดเลย ปลากระเบน หางปลากระเบนเนาะ อร่อย เมื่อวานคนแก่ มากินข้าวด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ แต่แกกินเผ็ดไม่ได้ แกก็เลยกินได้นิดนึง แกชอบแต่มันเผ็ด ลูกสาวแกเป็นคนทำซัมบะมาให้ เอาไว้ผัด ผัดพริกแกงอะไรแบบนี้ เนื้อปลากระเบน หมดสองปั้นละเข้ากันแล้วพี่น้อง ปั้นที่สามอ่ะ ที่แหนนเขาแท้นั่นนะ แทนผัก ผักชี หมวย มักกินผัก ผักชีอันนี้กินได้อยู่แต่ผักชีลาวจะกินไม่ได้อะ ติ๊กกินผักชีลาวแล้วท้องอืด กินสดเราไม่ได้ ใส่อ้อใส่ออมนะแซ่บผักชีลาว จะให้กินสดกินบ่ได้ อืดท้อง เขียด แซ่บแฮง มาเด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง ไม่สตอ กำลังพอกิน งามคักสะอ่อน ใบบัวบก แซ่บ ตำใส่มักพริกกะเหรี่ยง พริกที่พี่รักเอามาให้นั่นน่ะ พริกสด เอาไปคั่ว กับขิง พริกแล้วก็กระเทียม เพราะว่า บ้านที่ไม่มีเตาถ่านเนาะที่จะย่าง ก็ได้คั่วเอา หน่อไม้ส้มเฮาเฮ็ดเองมันอ่อน มันคือเขาเจ้าขายมันแข็ง อากาศดี แดดออกลมพัด เย็นๆ เริ่มแน่นแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังหิวอยู่เด้อ สะระแหน่ก็ต้นใหญ่ๆดอก ชอบกินผักแต่กินไม่ได้เยอะ กินแต่ผักก็อิ่มเขาแหละพี่น้องเอ้ย เสียงมอเตอร์ไซค์ อืม กินคำใหญ่ๆ แซ่บ คนที่กินอะ กินกับข้าวได้หน่อย กินแต่ข้าว แซ่บแฮง อิ่มแล้วพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัย ยำข้าวก็เหี่ยปาก ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กทำคลิปใหม่ๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้มีความสุขทุกๆบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะ